เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับนะฮะวันนี้ก็ ผมก็จะมาแจกเซฟของเกม Summertime นะครับตามที่ได้บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนหน้าคลิปนู้นนะฮะที่สอนโหลดเกมเนาะโอเคนะครับตัวไฟล์นี้มันจะเป็น ไฟล์ที่ 100% แล้วนะครับคือปลดล็อกทุกอย่างแล้วแล้วก็เป็นของเวอร์ชันล่าสุดนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่ผมจะไปสอนโหลดยังไงฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะใครชอบก็กดไลค์ให้กันด้วยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับให้ทุกคนเนี่ยกดเข้าไปที่ลิงก์ครับ โอเคคือเปิดมาปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นลิงก์ของเมกานะครับจากนั้นให้เรากดที่ดาวน์โหลดครับ ปึ๊บทีนี้ก็รอเขาแป๊บหนึ่งนะครับโหลดไม่นานครับไฟล์เล็กนิดเดียว โอเค พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บก็ให้กดจัดเก็บไฟล์ครับแล้วมันก็จะดาวน์โหลดมาปึ๊บโอเค จากนั้นให้เรากดออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ให้เรามาเข้าตัว จัดการไฟล์นะครับจะเป็น แอปอะไรก็ได้นะแต่ผมจะใช้ RS ไฟล์นะครับ ปึ๊บเข้ามา เดี๋ยวก่อนอื่นเลยก่อนอื่นเราให้เราเข้ามาที่ ดาวน์โหลดนะครับ นี่ถ้าเป็นแอป RS ไฟล์มันจะเป็นแบบนี้เนาะผมก็จะกดที่เก็บข้อมูลภายใน แล้วก็กดที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็จะเจอตัวนี้นะครับที่เราโหลดมานะฮะ โอเค หลังจากนั้นเนี่ย ให้เรา Copy ไฟล์ตัวนี้ครับ คัดลอก แล้วก็ เอาไปวางที่นะครับ เอาไปวางที่ กดที่ Android Data นะครับแล้วก็ ให้เราเลื่อนมาหา แฟ้มที่มีชื่อว่า เดี๋ยวนะ แฟ้มนั้นแฟ้มนี้นะครับนี่ผมกดค้างไว้เนาะแฟ้มจะมีชื่อว่า Compass Production นะครับให้เรากดเข้าไปเนาะ กดไปที่แฟ้มปุ๊บ จากนั้นให้กดที่ไฟล์ กดที่ Save ครับ โอเคแล้วให้เรากดวางนะครับ แล้วก็ถ้าของใครขึ้นแบบนี้ก็ให้กดแบบเขียนทับทั้งหมดเนาะแต่ของผมก็มันจะขึ้นว่านำไปใช้ทั้งหมดอะไรแบบนี้ ก็ให้เรากดติ๊กแล้วก็เขียนทับนะครับมันจะทับไฟล์เดิมของเรา หลังจากนั้นก็ไม่น่ามีอะไรละปึ๊บ ทีนี้ผมก็จะเข้าเกมนะครับปึ๊บ โอเคเข้าเกมมา ทีนี้ก็รอสักครู่หนึ่ง ไฟล์ที่เราเอาไปทับเมื่อกี้เนี่ยคือมันจะเป็นไฟล์ปลดล็อกหมดเนาะนั่นก็หมายความว่าไฟล์ที่เราเล่นไว้ก่อนหน้านี้จะหายนะครับ มันจะไม่ใช่ว่าจะเป็นเซฟเล่นนะคือมันจะเป็นแบบตัวปลดล็อก ซะมากกว่าเพราะว่าเกมนี้คนที่อยากได้ไฟล์เซฟ 100% น่ะมีแค่อย่างเดียว มีแค่อย่างเดียวจริงๆนอกนั้นไม่มีอะไรเลยนะครับคือผมก็เลยเอาให้แค่ไฟล์เดียวเนาะ เพราะว่าไอ้พวกไฟล์การเล่นต่างๆเนี่ยผมว่าทุกคนก็คงจะเล่นเองมากกว่านะครับ เพราะมันก็ไม่ได้มีอะไรมาก นะ ใครที่อยากได้ไฟล์ปลดล็อกก็มีเหตุผลเดียวกันเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับแต่ผมก็อาจจะให้ดูมากไม่ได้นะเพราะว่ามันมี ภาพ นะครับเนื้อหาที่เป็น18อยู่นะครับ โอเคเข้ามาในนี้กด yes ครับ ปิดเสียงเกมนิดนึง โอเค ถ้าใครที่ยังค้างอยู่ในหน้าเกมเนาะ ที่แบบเข้าหน้าหลักมาไม่ได้ให้กด setting นะครับมันจะมีแบบว่าเป็นรูปฟันเฟืองอยู่ข้างบนขวานะครับ ให้กดปุ๊บแล้วก็ให้เลือกที่ main menu นะครับ แล้วกด yes มันก็จะเข้ามาหน้านี้เนาะ โอเค ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามัน 100% แล้ว ก็ให้กดที่ cookie jar ครับ ตรงนี้ด้านล่าง setting นะครับ นี่ปึ๊บ โอเค เห็นไหมฮะ มันก็จะปลดล็อกหมดแล้ว คือทุกๆคนที่เห็นอยู่ตรงเนี้ย ก็ พอเรากดเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นฉาก 18 บวกทั้งหมดเลยนะครับ ไอข้อมูลในเนี้ยมันจะเป็นฉาก 18 บวกของบุคคลนั้นๆที่เราเห็นเนี่ย จะมีฉาก 18 บวกหมดเลยนะครับ มันเลยแบบว่า เหมาะกับคนที่โอเค อยากจะรู้ฉาก 18 บวกอย่างเดียวนะครับ แต่ใครที่อยากจะเล่นเนื้อเรื่องก็ให้เข้าไปเล่นได้ตามปกติเนาะไอ้ตรงเซฟพวกนั้นผมไม่ได้ทำมาแจกไว้นะครับ เพราะว่าผมมองว่ามันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร เพราะว่า ถ้าแจกเซฟไปมันก็ เหมือนเล่นข้ามๆไปครับ มันเลยไม่มีประโยชน์อะไรเนาะ โอเค บางคนนะครับที่ยังไม่ได้ใช้เซฟเนี้ยไอ้พวก ปลดล็อกรูปภาพแบบเนี้ย หน้าตาแบบคนแบบนี้มันจะไม่มีนะครับ มันจะเป็นรูปล็อกล็อกล็อกไว้นะครับอันไอ้แบบนั้นคือ แสดงว่าเราอะยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ โอเค แต่ถ้าทำตามผมมันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นไม่น่ามีใครทำตามไม่ได้นะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้นะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยเนาะ เดี๋ยว คลิปต่อๆไปเนี่ยจะมีอะไรมาแจกอีกเดี๋ยวรอดูนะครับ แต่ช่วงนี้อาจจะ ปนมาทำเกมบ้างเนาะ ก็ยังไงเดี๋ยวติดตามผลงานต่อไปนะครับ